You're listening to FINNOMENA Podcast.
สวัสดีค่ะ นี่คือรายการ Hello IPO รายการที่จะพาทุกท่านพบกับกองทุนเปิดใหม่แกะกล่องประจำสัปดาห์ พร้อมกับแนะนำกองทุนที่น่าสนใจ ขอเชิญทุกท่านรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ Hello IPO อี พี ที่ สิบ วันนี้ดำเนินรายการโดย Gift Investment Advisor
และผมพีทณัฐนันท์ Portfolio Specialist จาก FINNOMENA ครับ
พบกับช่วงแรก Welcome IPO ช่วงที่ทีมงานได้รวบรวมกองทุนที่มีกำหนดการ IPO ทั้งหมดในช่วงนี้ที่สามารถลงทุนผ่าน FINNOMENA ได้มาอัปเดตให้ฟังกันค่ะ สัปดาห์นี้มีด้วยกัน สอง กองทุนประกอบไปด้วยกองแรก ONE-UJE ซึ่งเป็นกองทุนที่เน้นลงทุนในญี่ปุ่นแบบ Active เป็นกองทุนแบบ Fund of Fund ซึ่งลงทุนใน สอง กองทุนหลักด้วยกัน กองทุนแรก Comgest Growth Japan ซึ่งจะมีสัดส่วนน้ำหนักอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นกองทุนในหน่วยลงทุนของบริษัทในญี่ปุ่น ที่มีผลการดำเนินงานเติบโตโดดเด่น โดยกองทุนเน้นลงทุนในหุ้นที่มีศักยภาพในการเติบโตสูงในระยะยาวทั้งในขนาดใหญ่และขนาดเล็กค่ะ และกองที่สองคือ Nomura Japan High Conviction สัดส่วนการลงทุน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นกองทุนที่ลงทุนในบริษัทญี่ปุ่น โดยกองทุนเน้นลงทุนในบริษัทเติบโตที่มี อาร์ โอ อี สูง และความมั่นคง โดยมีกลยุทธ์ที่ค่อนข้างกระจุกตัวในบริษัทขนาดใหญ่ค่ะ มีกำหนดการ IPO วันที่ ห้าถึงสิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา ลงทุนครั้งแรก ห้าพัน บาท และครั้งต่อไป หนึ่งพัน บาท และกองทุนที่สอง ที่กำลัง IPO อยู่นั่นคือ LHMOBILITY ที่มีให้เลือก สอง คลาส นั่นคือคลาสปันผลและคลาสสะสมมูลค่า เป็นกองทุนที่โฟกัสกับการขนส่งหรือเดินทางในอนาคต ซึ่งเป็นกองทุนที่วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกกันค่ะ
สำหรับกองทุน LHMOBILITY ครับ ก็จะต้องบอกว่าแบ่งออกเป็น สอง ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกก็คือในส่วนของตัว เอส พี ดี อาร์ เอส แอนด์ พี Kensho Smart Mobility อี ที เอฟ ครับ แล้วก็ส่วนที่ สอง ก็คือในส่วนของตัว Global X Autonomous and Electric Vehicle อี ที เอฟ ครับผม โดยในส่วนของตัวกองแรกครับ เอส พี ดี อาร์ เอส แอนด์ พี Kensho Smart Mobility อี ที เอฟ เนี้ย ตัวย่อก็คือ เอช เอ ไอ แอล ครับผม หรือที่อ่านว่า HAIL นะครับในส่วนของตัว เอช เอ ไอ แอล ตัวนี้ครับ ก็ต้องบอกว่าเขาจะโฟกัสที่สี่ธีมหลักด้วยกัน ก็คือ หนึ่ง ในส่วนของตัวธีม อี วี หรือในส่วนของตัวยานยนต์ที่มีแนวโน้มที่จะมียอดขายสูง หรือจำเป็นต่อในส่วนของตัวสภาวะแวดล้อมในอนาคต สอง ในส่วนของตัวธีมรถยนต์อัตโนมัติ หรือในส่วนของตัวขนส่งอัตโนมัตินะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าจะเป็นในส่วนของตัวรถยนต์ที่อาจจะเป็นการขับอัตโนมัติ หรือไปถึงในส่วนของตัวรถยนต์ที่เชื่อมต่อกับในส่วนของตัวสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรียกได้ว่าเป็นยุคของตัว Internet of Things อย่างแท้จริง ธีมที่สามครับก็จะเป็นในส่วนของตัวธีม Advanced Transport System หรือในส่วนของตัวเทคโนโลยีหรือแพลตฟอร์ม ที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการยานยนต์ต่างๆ เช่น สิ่งที่เรารู้จักกันดีก็คือเรื่องของตัว Car Sharing หรือ Car Pooling ทั้งหลายนะครับผม และธีมที่สี่ครับก็คือในส่วนของตัวธีมโดรนครับผมหรือในส่วนของตัวอากาศยานไร้คนขับที่จะเข้ามาช่วยในส่วนของตัวชีวิตประจำวันเราให้มีความสะดวกสบายมากขึ้นแล้วก็ช่วยเพิ่มในส่วนของตัวผลผลิตหรือในส่วนของตัวการขนส่งในอนาคตให้เป็นไปอย่างสะดวกมากขึ้นครับผมในส่วนของตัว Kensho ตัวนี้หรือ H E L นะครับผมก็ต้องบอกว่าถือครองหุ้นอยู่ที่ประมาณห้าสิบแปดตัวด้วยกันแล้วก็ต้องบอกว่าเขาจะเน้นด้วยครับว่าในส่วนของตัวหุ้นที่ไปลงทุนในที่นี้จะพยายามเลือกหุ้นที่มีขนาดมากกว่าหนึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐขึ้นไปแล้วก็จะต้องมีมูลค่าการซื้อขายย้อนหลังเนี่ยเฉลี่ยสามเดือนต่อวันนะครับผมให้มากกว่าสามล้านดอลลาร์สหรัฐขึ้นไปเพื่อที่จะให้มั่นใจได้ว่าจะมีสภาพคล่องมากพอที่จะสามารถรับในส่วนของตัว Fund Flow หรือเม็ดเงินลงทุนที่นักลงทุนสนใจเข้ามาลงทุนได้ครับผม หลักๆตัวกองทุนนี้เองครับก็ต้องบอกว่าเขาจะโฟกัสในส่วนของตัวหุ้นใหญ่เป็นหลักครับผมอยู่ที่ประมาณ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน
และต่อมาค่ะ Global X Autonomous and Electric Vehicle หรือ Drift ลงทุนใน สาม กลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกคือจะเป็นกลุ่ม อี วี โดยตรง กลุ่มที่สอง กลุ่ม Elective กลุ่มที่สอง Electric Component ทั้งในแง่ของการผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ไฟฟ้าและไฮบริด รวมไปถึง รวมไปถึง Material หรือสารตั้งต้นในการผลิต เช่น ลิเธียม โคบอลต์ หรือที่ใช้ในการผลิตแบตเตอรี่ลิเธียม ที่ใช้เป็นส่วนประกอบของการผลิตรถยนต์ไฟฟ้านั่นเองค่ะ และลำดับต่อมาบริษัทที่ผลิตยานยนต์อัตโนมัติ และที่เกี่ยวข้อง เช่นผู้ผลิตซอฟต์แวร์ และฮาร์ดแวร์ที่เกี่ยวข้อง และเลือกลงทุนในหุ้นที่มีมูลค่าการซื้อขาย หก เดือนเฉลี่ยต่อวันมากกว่า หนึ่งจุดสี่ ล้านดอลลาร์ขึ้นไป เพื่อให้มั่นใจในเรื่องของสภาพคล่อง โดยในสัดส่วนที่ลงจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเก้า ต่อ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นคือลง H E L อยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และตัว Drift อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันค่ะ
โดยที่ในส่วนนี้ครับก็ต้องบอกว่าทางกองทุนเองของ LHMOBILITY นะครับเขาก็เปิดช่องเอาไว้ได้ว่าในอนาคตเองเขาอาจจะมีการปรับในส่วนของตัวสัดส่วนการลงทุนนี้ให้เหมาะสมได้ในอนาคตต่อไปครับผม และในส่วนของตัวอัตราแลกเปลี่ยนครับก็ต้องบอกว่า LHMOBILITY เองก็มีการกำหนดเอาไว้ว่าจะมีการป้องกันความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยนนะครับตามดุลพินิจเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นในส่วนของตัวความเสี่ยงหนึ่งที่ต้องนำนำมาพิจารณาด้วยเมื่อดูในส่วนของตัวสัดส่วนภาพรวมครับก็ต้องบอกว่าณตรงนี้เองเนี่ยเท่ากับว่าในส่วนของตัว LHMOBILITY นี้ดูเหมือนจะมีน้ำหนักที่หนักไปฝั่งตัว อี วี แล้วก็ Autonomous Vehicle ค่อนข้างหนักเลยทีเดียวเพราะว่าทั้งในส่วนของตัว H E L และก็ Drift เนี่ยจะมีสัดส่วนในส่วนของตัวกลุ่มรถยนต์ตรงนี้ครับอยู่ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามีปัจจัยอะไรก็ตามที่เข้ามากระทบทั้งในเชิงบวกและเชิงลบจะส่งผลต่อในส่วนของตัวของตัวพอร์ตการลงทุน LHMOBILITY ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวมาดูในส่วนของ performance กันบ้างครับก็ต้องบอกว่านับตั้งแต่ช่วงประมาณสักกลางปีที่แล้วที่ผ่านมาในส่วนของตัวทั้ง H E L และ Drift เองเนี่ยก็สามารถปรับตัวขึ้น outperform กว่าในส่วนของตัวดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ World ได้ค่อนข้างโดดเด่นเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งณตรงนี้ครับก็ต้องบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากการที่กระแสความเป็นไปได้ตัวของตัว อี วี เองเนี่ยเป็นไปได้มากขึ้นแล้วก็ต้องบอกว่าส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของตัวธุรกิจ Semiconductor เองเนี่ยเติบโตค่อนข้างดีในช่วงที่ผ่านมาก็เลยทำให้ในส่วนของตัว Semiconductor ที่อยู่ในพอร์ตการลงทุนของทั้งสองส่วนเนี่ยครับปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างดีและเอาชนะในส่วนตัว เอ็ม เอส ซี ไอ World ไปได้นะครับผม คราวนี้พอเราไปดูในส่วนของตัวเป็นกราฟไปแล้ว แล้วคราวนี้เราดูในส่วนของตัวอัตราผลตอบแทนและ Max Drawdown ที่เป็นในแต่ในแต่ช่วงเวลากันบ้างครับ ก็ต้องบอกว่าทั้งสองกองทุนนี้ด้วยความที่ว่าเป็นลักษณะของ thematic ค่อนข้างสูงทำให้อัตราผลตอบแทนเมื่อเทียบกับในส่วนของตัวหุ้นทั่วไปอย่าง เอ็ม เอส ไอ World เองเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีความผันผวนค่อนข้างแรงกว่าในลักษณะที่ต้องบอกว่าสม่ำเสมอทีเดียว ทั้งในแง่ของอัตราผลตอบแทนที่ปีที่แล้ว สองพันยี่สิบ เองเนี่ยครับในส่วนของตัว H E L และ D I F เนี่ยให้ผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณสัก แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ ในขณะที่ เอ็ม เอส ไอ World เนี่ยให้ได้อยู่ที่ประมาณสัก สิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แต่แน่นอนครับว่าช่วงที่เกิดดอดาวแรงๆหรือเกิดการปรับตัวลงมาแรงๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นช่วงโควิดหรือการดอดาวแบบปกติที่เกิดจากการปรับฐานก็ตามเองเนี่ยในส่วนของตัวทั้ง H E L และ D I F เองเนี่ยครับผมก็ต้องบอกว่าปรับตัวลง แรงกว่าในส่วนของตัว เอ็ม เอส ไอ World อย่างสม่ำเสมอเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับก็ต้องบอกว่าเป็นทั้งโอกาสและความเสี่ยงที่ต้องพิจารณาในการลงทุนด้วยอีกเช่นกัน
ถัดมาค่ะ มาดูกันที่ Port by Country and Sector ของ ดิฟ กันบ้าง จะเห็นได้ว่าโฟกัสอยู่ที่สหรัฐเป็นหลักนะคะ โดยที่เน้นไปที่กลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการผลิตยานยนต์เป็นหลัก ซึ่งจะเห็นได้จากการถือครองของ sector อย่างกลุ่ม Motor and Vehicle อยู่ที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ และ Auto Part ที่เป็นแบบ โอ อี เอ็ม แต่ก็จะกระจายใน sector อื่นๆ อาทิเช่น Semiconductor หรืออุปกรณ์ในการสื่อสาร โดยในส่วนของ Semiconductor นั้นก็จะมีความเกี่ยวข้องกันอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าต้องใช้ในส่วนของการประมวลผลในส่วนของ Autonomous Vehicle ค่ะ
ต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของตัว Port by Country หรือรายประเทศ แล้วก็ราย sector ของ H E L ครับผม ในส่วนของตัว อ่า H E L เองเนี่ยครับต้องบอกว่าตรงนี้ครับจะมีการกระจายการลงทุนในหลากหลายธุรกิจที่มากกว่าในหลากหลาย sector ที่มากกว่านะครับจะเห็นได้ว่ามีการถือครองในส่วนของตัวกลุ่มรถยนต์เองเนี่ยเป็น top นะครับผมอยู่ที่ประมาณสัก สามสิบสี่ถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ แต่หลังจากนั้นรองลงมาเองเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีทั้งในส่วนของตัวกลุ่มที่เกี่ยวข้องโดยตรง และกลุ่มที่เกี่ยวข้องต้องใช้คำว่าโดยอ้อมบางส่วนด้วย อย่างเช่นในส่วนของตัว Aerospace and Defense หรือในส่วนของตัว Agriculture and Farm Machinery ก็คือกลุ่มเครื่องจักรที่เกี่ยวข้องกับในส่วนของตัวเกษตรกรรมทั้งหลายก็มีถือครองในตรงนี้ด้วย เพราะเขาถือว่าณตรงนี้ครับมันเป็นธีมหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับในส่วนของตัวการยกระดับในส่วนของตัวพาหนะหรือการเดินทางในอนาคต ในส่วนของประเทศครับก็ต้องบอกว่าในส่วนของทาง H E L เองเนี่ยยังมีการถือครองหลักๆก็คืออยู่ในสหรัฐอยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อประกอบกันทั้งสองส่วนครับทั้งในส่วนของตัว H E L และ D I F เนี่ยเท่ากับว่า สัดส่วนประเทศหลักเลยที่ลงทุนในส่วนตัว LHMOBILITY นะครับก็จะอยู่ในส่วนของตัวสหรัฐ เพราะฉะนั้นครับต้องบอกว่าปัจจัยในระยะสั้นที่อาจจะเข้ามากระทบได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวการขึ้นดอกเบี้ยนโยบายทางการเงินและการคลังทั้งหลายของสหรัฐเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าจะค่อนข้างมีผลต่อในส่วนของตัว performance ของกองทุนนี้พอสมควรเลยนะครับแต่แม้ว่ายังไงก็ตามครับต้องบอกว่าในระยะยาวแล้วเนี่ยในส่วนของตัวนโยบายทางการลงทุนของทางสหรัฐเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าค่อนข้างหนุนในส่วนของตัวธีมในส่วนของการลงทุนนี้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นครับก็ต้องบอกว่าไม่ว่าอะไรก็ตามที่จะเกิดขึ้นในสหรัฐเนี่ยจะค่อนข้างมีผลต่อในส่วนของตัว performance ของตัวกองทุนนี้พอสมควรเลยทีเดียว
ในส่วนของ Top สิบ Holding นะคะ กองดิฟเองจะมีบริษัทที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่หลากหลาย อย่างที่เช่น บริษัทที่เกี่ยวข้องกับพวกชิปและเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้อง อย่าง Intel Nvidia Qualcomm และ Cisco ค่ะ ถัดมาจะเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ให้บริการทางด้านแพลตฟอร์ม และซอฟต์แวร์อยู่แล้ว อาทิเช่น Alphabet หรือ Microsoft บริษัทที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจยานยนต์อยู่แล้ว อาทิเช่น Toyota หรือ Tesla ในขณะที่ตัว Health จะมีบริษัทที่เราอาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นจำนวนมาก เราจึงจะพาไปเจาะดูเป็นรายตัวกันค่ะ
บริษัทแรกครับผม Textron ก็จะมีบริการหลักๆเนี่ยห้า segment ด้วยกันครับผมในส่วนตัว segment แรกเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าเกี่ยวข้องกับในส่วนของตัวการผลิตในส่วนของตัวเครื่องบินครับตัวเครื่องบินตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเครื่องบินที่อยู่ภายใต้สามแบรนด์ด้วยกันหนึ่งก็คือ Beechcraft สอง Cessna สาม Hawker ครับผมในส่วนนี้เองเนี่ยก็ต้องบอกว่าคิดเป็นประมาณ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของบริษัททั้งหมด สอง ในส่วนของตัวอากาศยานแบบใบพัดหรือเฮลิคอปเตอร์ครับก็ต้องบอกว่าส่วนนี้เองเนี่ยเขาจะผลิตภายใต้แบรนด์ที่ชื่อ Bell ครับผมโดยที่ว่าเขาจะโฟกัสไปที่การผลิตเพื่อการทหารเป็นหลัก สาม ในส่วนของตัวธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมครับตรงนี้แตกย่อยออกมาเป็นสองส่วนด้วยกันก็คือส่วนแรกก็คือส่วนที่เกี่ยวข้องกับระบบเชื้อเพลิงครับอย่างเช่นในส่วนของตัวส่วนประกอบของถังน้ำมันในรถยนต์ตามอุตสาหกรรมต่างๆนะครับผมนอกจากนั้นแล้วในส่วนของอุตสาหกรรมเองเนี่ยก็จะยังมีการผลิตในส่วนของตัวพาหนะเฉพาะด้านด้วยเช่นรถกอล์ฟรถดูแลสนามหญ้ารถ เอ ที วี snowmobile หรือรถลากจูงแล้วก็ดูแลเครื่องบินแล้วก็ในส่วนตัว segment ที่สี่ครับก็จะเป็นในส่วนของตัวบริการครบวงจรด้านการบินและอวกาศในที่นี้ก็คือมีในเรื่องของตัว simulation หรือการฝึกซ้อมเข้ามาเพื่อช่วยให้ในส่วนของตัวนักบินเองเนี่ยสามารถที่จะมีการควบคุมได้ดีมากขึ้นแล้วก็ในส่วนของตัวการผลิตชิ้นส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสาม sector ที่พูดถึงก่อนหน้าด้วยนะครับต่อมา sector สุดท้ายครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัว Finance ว่าง่ายๆก็คือว่าถ้าเกิดต้องการที่จะซื้อผลิตภัณฑ์ของ Textron เองเนี่ยก็สามารถที่จะใช้บริการผ่อนกับในส่วนของตัว segment ของ Finance ตรงนี้ได้ตรงนี้ครับส่งผลให้ Textron เองเนี่ยมีสินค้าและบริการมากกว่า แปดพัน ชนิดเลยที่เป็นกรรมสิทธิ์ของ เอฟ เอ เอ หรือการบริหารการบินของรัฐบาลกลางเรียกได้ว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดแข็งของ Textron เลยทีเดียว
ถัดมาค่ะจะเป็นบริษัท Agile Aerial System ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับการออกแบบพัฒนาการจัดจำหน่าย รวมถึงการให้บริการเกี่ยวกับโดรนทั้งหลายในแง่ของการส่งของหรือการ Delivery และการใช้โดรนเพื่อการเกษตร เช่นการติดตาม การดูแล การพ่นสารเคมี รวมไปถึงการรวบรวมข้อมูลทางอากาศเพื่อวิเคราะห์พื้นที่สำหรับการเกษตร โดยบริษัทให้บริการในหลากหลายภูมิภาคทั่วโลกค่ะ
บริษัทต่อมาครับ Blink Charging ครับผมต้องบอกว่าเป็นบริษัทที่คิดค้นและพัฒนาและผลิตในส่วนของตัวสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าครับผมสำหรับอาคารสำนักงานหลากหลายที่ครับผมทั่วโลกตรงนี้เองก็ต้องก็ต้องบอกว่าเขามีให้บริการทั้งในส่วนตัวสถานีจ่ายน้ำมันหรือปั๊มครับผมศูนย์กีฬาแล้วก็อาคารอื่นที่แล้วแล้วแต่จะติดต่อเข้ามาครับผม ในส่วนของตัว Blink Charging เองเนี่ยต้องบอกว่าเขาทำธุรกิจที่โฟกัสด้านนี้โดยเฉพาะ แล้วก็เริ่มต้นมาอย่างยาวนานครับผมอยู่ที่ประมาณ สิบ ปีด้วยกันทำให้ตรงนี้เองเขาบอกว่าเขามีความเชี่ยวชาญในระดับที่สูงนะครับผมณตอนนี้เองเนี่ยเขามีเครือข่ายสถานีการชาร์จเนี่ยกว่า สองหมื่นสี่พัน แห่งทั่วสหรัฐยุโรปแล้วก็ตะวันออกกลางเป็นที่เรียบร้อย โดยที่ว่าเขาจะโฟกัสในส่วนของตัวธุรกิจหลักๆเนี่ยอยู่ในส่วนของตัวสหรัฐ โดยในช่วงไตรมาสที่ สาม ในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาครับเขาสามารถขยายสถานีชาร์จได้มากถึง หกร้อยหกสิบแปด แห่งทั่วสหรัฐเลยทีเดียว และแน่นอนครับว่าในส่วนตัว Blink Charging เองเนี่ยก็จะมีในส่วนตัวรถยนต์ภายใต้แบรนด์ชั้นนำอย่าง Tesla Toyota Fiat Ford Ford Benz Nissan และ Mitsubishi และอีกหลายแบรนด์ครับผมที่รับรองการชาร์จของ Blink ด้วย
สุดท้ายบริษัทนิอุผู้นำด้านธุรกิจ e-scooter ที่มียอดขายมากกว่า หนึ่งจุดหก ล้านคัน ภายใต้ หนึ่งพันหกร้อย สาขาใน สี่สิบ ประเทศทั่วโลก จุดเด่นก็คือมีปลั๊กอะแดปเตอร์เหมือนมือถือหรือโน้ตบุ๊กแล้วก็สามารถถอดออกมาชาร์จได้ค่ะ ทำให้สะดวกในการชาร์จ พร้อมด้วยฟังก์ชันในการติดตามแบบเชิงลึกตลอดการใช้งาน นั่นก็คือระบบ จี พี เอส ทั้งระบบภายในที่จะรายงานว่ารถมีปัญหาหรือไม่ มีปัญหาที่ส่วนใด ด้วยเซ็นเซอร์
อืม
สามสิบสอง ตัวทั่วคันค่ะ รวมไปถึงระบบกันขโมยที่มีทั้งระบบการร้องเตือนหรือการล็อกมอเตอร์ไม่ให้ทำงานได้ค่ะ
คราวนี้ก็ในส่วนของตัวรายละเอียดการลงทุนครับ ก็ต้องบอกว่าในส่วนของการ IPO เนี่ยอยู่ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบเจ็ด สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ครับผม การลงทุนขั้นต่ำครั้งแรกครับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้น แล้วก็ซื้อขั้นต่อไปแค่ หนึ่งร้อย บาทครับผม ในส่วนของตัวค่าธรรมเนียมครับ ก็ต้องบอกว่าอยู่ที่ถ้าเกิดอยู่ในระหว่าง IPO เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดหลัง IPO ครับจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน
สำหรับนักลงทุนท่านใดที่มีข้อสอบถามหรือต้องการสอบถามคนเพิ่มเติม สามารถติดต่อผ่านเราได้ที่ ไลน์ at Finnomena Port หรือ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ที่สุดของแหล่งความรู้สู่แพลตฟอร์ม และการให้คำปรึกษาด้านการลงทุน กับ FINNOMENA ที่เดียวที่ให้ประสบการณ์การลงทุนที่ครอบคลุมมากที่สุด สู่การปลดล็อกศักยภาพการลงทุนที่ปลอดภัยเท่ากับธนาคาร มีความเป็นกลางในการเลือกกองทุนรวม และการให้คำปรึกษา เพื่อมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้แก่นักลงทุน เผยศักยภาพการลงทุนได้แล้ววันนี้ที่ finnomena dot com หรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน FINNOMENA ได้ทั้ง iOS และ Android FINNOMENA Unlock Your Investment Potential.